สวัสดีนะคะ พี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ 0949549801 นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยเราก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 243 ของน้องแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็มีพระเครื่องนะคะหลากหลายรายการเหมือนเดิมเลยนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆนะคะลองรับดูรับชมนะคะ พี่ๆชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ ก็สามารถแจ้งปิดหมายเลขรายการกับน้องได้เลยนะคะ วันนี้นะคะมีโปรโมชั่นพิเศษกันอีกเช่นเคยนะคะ ปิด 2 รายการนะคะ น้องลดให้ทันทีเลยนะคะ จากราคาปกตินะคะถึง 200 บาทเลยนะคะ ก็ยังไงนะคะก่อนรับดูรับชมนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องนะคะแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของกันด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงเราจะมาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 นะคะ ขอเริ่มที่พระหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดองค์นี้นะคะ รายการที่ 1 นะคะ เป็นเนื้อผิวแตกรายงาด้วยนะคะ องค์นี้นะคะ ราคา 300 บาทนะคะ เป็นเหมือนคล้ายๆทรงกล่องไม้ขีดนะคะพี่นะมีความหนาอยู่นะคะ องค์นี้นะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่ 1 นะคะ 300 บาท ต่อไปนะคะ รายการที่ 2 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะ จังหวัดอยุธยานะคะ องค์นี้รายการที่ 2 นะคะ เหรียญละ 300 บาทนะคะ เหรียญละ 300 บาทนะคะ ปี 65 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 3 นะคะ รายการที่ 3 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพัดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพัดนะคะ วัดห้วยด้วนนะคะ รุ่นอายุยืนนะคะ รุ่นอายุยืนเป็นรายการที่ 3 นะคะ เหรียญละ 300 บาทนะคะ เหรียญละ 300 บาทนะคะ รายการที่ 3 ต่อไปนะคะ รายการที่ 4 นะคะ รายการที่ 4 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเพี้ยนนะคะ วัดเกินกฐินนะคะ หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินจังหวัดลพบุรีนะคะ ที่ระลึกทำบุญทอดกฐินนะคะ เป็นรายการที่ 4 นะคะ เป็นรายการที่ 4 องค์นี้เปิดแบ่งปันราคา 300 บาทนะคะ องค์นี้เปิดแบ่งปันราคา 300 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 5 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 5 รายการที่5นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ รายการที่5นะคะเหรียญละ300บาทนะคะน้องส่องให้ดูเนื้อผิวใกล้ๆกันเหมือนเดิมนะคะพี่ๆตัดสินใจลองรับดูรับชมนะคะว่าชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่5นะคะ300บาทต่อไปรายการที่6นะคะ รายการที่6พ่อท่านเขียวเหรอคะ วัด องค์นี้เป็นรายการที่6นะคะ อ่านว่าพ่อท่านเขียวนะคะ ปี2513องค์นี้เป็นรายการที่6นะคะ300บาท ต่อไปนะคะเป็นรายการที่7นะคะ รายการที่7นะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อ เงินนะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้รายการที่7นะคะ องค์ละ300บาทนะคะรายการที่7ต่อไปรายการที่8นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะเป็นพระสมเด็จนะคะเรียมกรอบกันน้ำนะคะด้านหลังนะคะเขียนว่าหลวงปู่มหาศิลามีตัวยันเหนือดวงนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ องค์นี้เป็นรายการที่8นะคะน้องเปิดแบ่งปันราคา300บาทนะคะ น้องเปิดแบ่งปันราคาองค์ละ300บาทนะคะรายการที่8ต่อไปรายการที่9นะคะ รายการที่9เป็นหลวงพ่อเกษมนะคะ หลวงพ่อเกษมนะคะรายการที่9นะคะ องค์ละ300บาทนะคะปิด2รายการนะคะน้องลดให้ทันทีเลยนะคะที่200บาทเลยนะคะถ้าปิด1รายการราคาปกตินะคะองค์นี้300บาทนะคะเป็นรายการที่9นะคะ ต่อไปรายการที่10นะคะเป็นพระปิดตานะคะพระปิดตารายการที่10นะคะวัดประดู่ฉิมพีหลวงปู่โต๊ะนะคะ รายการที่10นะคะองค์นี้ ต่อไปรายการที่11นะคะรายการที่11นะคะน้องขออนุญาตส่องเป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่11นะคะองค์ละ300บาทนะคะพระสมเด็จรายการที่11 ต่อไปรายการที่ 12 นะคะ รายการที่ 12 เป็นพิมพ์ใหญ่เนื้อผิวสวยละเอียดเลยนะคะ องค์นี้รายการที่ 12 องค์ละ 300 บาทนะคะ องค์ละ 300 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 13 นะคะ เป็นพระสมเด็จวัดเกตนะคะ เป็นพระสมเด็จวัดเกตนะคะ องค์นี้รายการที่ 13 นะคะ องค์ละ 300 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 14 นะคะ รายการที่ 14 นะคะ เป็นพระสมเด็จวัดเกตนะคะ เป็นรายการที่ 14 นะคะ เปิดแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละ 300 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 15 นะคะ รายการที่ 15 ด้านหลังมีตาสัญลักษณ์นะคะ องค์นี้รายการที่ 15 รายการที่ 16 นะคะ เป็นพระสมเด็จปกโพนะคะ รายการที่ 16 ด้านหลังเป็นร่องสองร่องแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ 17 นะคะ รายการที่ 17 เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้มีคราบรักนะคะ เป็นรอยจุดดำๆนะคะคราบรักนะคะ เกศองค์นี้นะคะเขาจะเอียงแบบนี้เลยนะคะ ตรงปลายเกศพระนะคะ เป็นรายการที่ 17 นะคะ 300 บาท รายการที่ 17 นะคะ องค์ละ 300 บาท <coughs> ต่อไปรายการที่ 18 นะคะ เป็นหลวงพ่อพรหมนะคะ ที่ระลึกฉลองมณฑปอายุ 88 ปีนะคะ ด้านหลังเป็นตา ยันแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเหมือน ไม่มั่นใจนะ เรียกว่าอะไร องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 18 นะคะ องค์ละ 300 บาท ต่อไปรายการที่ 19 นะคะ เป็นเหรียญรุ่นนารายจักรนะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิลานะคะ รายการที่ 19 นะคะ เป็นรายการที่ 19 นะคะ ปีพ.ศ. 2567 นะคะ องค์นี้นะคะ เปิดแบ่งปันที่ 300 บาทนะคะ รายการที่ 19 ต่อไปรายการที่ 20 นะคะ รายการที่ 20 นะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่มหาศิลานะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่มหาศิลารายการที่ 20 นะคะ เป็นเรื่องสมณศักดิ์นะคะ เป็นเรื่องสมณศักดิ์นะคะ รายการนี้เสมาเรื่องสมณศักดิ์รายการที่ 20 นะคะ 300 บาท ต่อไปรายการที่ 21 นะคะ รายการที่ 21 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ วัดช้างให้นะคะ เหยียบน้ำทะเลจืด ด้านหลังนะคะ เป็นพระครูวิสัยโสพลวงเล็บทิม ใต้ร่มเย็นเสา5 2526 นะคะ รายการที่ 21 นะคะ 300 บาท ต่อไปนะคะ รายการที่ 22 นะคะ รายการที่ 22 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะ เหรียญนี้นะคะ รายการที่ 22 นะคะ เหรียญนี้รายการที่ 22 นะคะ เปิดแบ่งปันอยู่ที่ราคาเหรียญละ 300 บาทนะคะ เปิดแบ่งปันอยู่ที่ราคา 300 บาท ต่อไปรายการที่ 23 นะคะ รายการที่ 23 นะคะ เป็นสิ่งนะคะ เป็นสิ่งเป็นเสือแกะแบบนี้นะคะ อันนี้เรียกน่าจะเรียกว่าเสือนะคะ เป็นเสือแกะนะคะ องค์นี้นะคะ ไม่รู้ว่าแกะหรือเปล่าเนี่ยเป็นแบบนี้นะ รายการนี้นะ เนื้อผิวแบบนี้นะคะ พร้อมใส่กรอบโชว์ผิวนะคะ รายการที่ 23 นะคะ น้องขอที่ราคา 300 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 24 นะคะ รายการที่ 24 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดง วัดเขาบันไดอิฐนะคะ อายุครบ 8 รอบนะคะ ปี 2517 นะคะ ด้านหลังเป็นตายันอักขระแบบนี้นะคะ องค์นี้รายการที่ 24 นะคะ น้องเปิดแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละ 300 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 25 นะคะ รายการที่ 25 เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงปี 2522 นะคะ ด้านหลังเป็นตายันอักขระโดยเฉพาะของหลวงพ่อเลยนะคะ องค์นี้รายการที่ 25 นะคะ เปิดแบ่งปันอยู่ที่ราคาเหรียญละ 300 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 26 นะคะ รายการที่ 26 เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้รายการที่ 26 นะคะ ดูเนื้อผิวแล้วชอบใจถูกใจยังไงนะคะ ก็อย่าลืมโทรมาปิดกันได้เลยนะคะ ถ้ารูปภาพไม่ชัดเจนนะคะ พี่ๆสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องได้อีกนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 26 นะคะ 300 บาท ต่อไปรายการที่ 27 นะคะ รายการที่ 27 เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ วัดสะพานสูงนะคะ เหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ เป็นรายการที่ 27 นะคะ เป็นรายการที่ 27 นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 28 นะคะ รายการที่ 28 เป็นเหรียญพระนาคปกนะคะ ครบ 8 รอบหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ รายการที่ 28 นะคะ เหรียญละ 300 บาทนะคะ รายการที่ 28 เหรียญละ 300 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 29 นะคะ รายการที่ 29 เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงหลวงปู่โต๊ะ 2511 นะคะ องค์นี้เปิดแบ่งปันไว้ที่ราคาเหรียญละ 300 บาทนะคะ องค์นี้เปิดแบ่งปันไว้ที่ราคาเหรียญละ 300 บาท เป็นเหรียญที่ระลึกอายุครบ 82 ปีหลวงปู่โต๊ะนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 30 รายการที่ 30 นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ เนื้อชุบทองแบบนี้นะคะ รายการนี้รายการที่ 30 นะคะ หลวงพ่อเงินเนื้อชุบทองนะคะ เป็นรูปหล่อ องค์นี้น้องเปิดแบ่งปันอยู่ที่ราคาเหรียญละองค์ละนะคะ 300 บาทนะคะ เป็นรายการที่ 30 ต่อไปนะคะ รายการที่ 31 นะคะ รายการที่ 31 เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดทรงเตารีดนะคะ เหรียญนี้นะคะ น้องส่องให้ดูความสวยกันใกล้ๆนะคะ เปิดแบ่งปันไว้ที่ราคาองค์ละ 400 บาทนะคะ เป็นรายการที่ 31 นะคะ เป็นรายการที่ 31 ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 32 นะคะ รายการที่ 32 นะคะ เป็นเหรียญนะคะ เหรียญพระครูวิมลคุณากรวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ ปี 2466 นะคะ เหรียญหลวงปู่สุดนะคะ รายการที่ 32 นะคะ เหรียญนี้นะคะเป็นเนื้อเหมือนเนื้อกระไหล่ทองเก่านะคะ องค์นี้เปิดแบ่งปันไว้ที่ราคาเหรียญละ 400 บาทนะคะ รายการที่ 32 ต่อไปรายการที่ 33 นะคะ รายการที่ 33 เป็นพระปิดตานะคะ เป็นพระปิดตาปิดทองลงรักนะคะ ชุบรักเก่าแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 33 นะคะ องค์นี้นะคะน้องเปิดแบ่งปันไว้ที่ราคาองค์ละ 400 บาทนะคะ น้องเปิดแบ่งปันไว้ที่ราคาองค์ละ 400 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 34 นะคะ เป็นรายการที่ 34 นะคะ เป็นไม้แกะมงคลนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ เป็นรูปหลวงพ่อเงินแบบนี้เลยนะคะ ใต้ฐานมีรอยจานนะคะ องค์นี้รายการที่ 34 น้องเปิดแบ่งปันไว้ที่ราคาองค์ละ 400 บาทนะคะ น้องเปิดแบ่งปันไว้ที่ราคาองค์ละ 400 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 35 นะคะ รายการที่ 35 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ฉิมพีนะคะ องค์นี้เป็นกรอบสีทองไมคอนสีทองแบบนี้เลยนะคะ มีตะกรุดฝัง2ดอก องค์นี้น้องเปิดแบ่งปันไว้ที่ราคา 400 บาทนะคะ องค์นี้น้องเปิดแบ่งปันไว้ที่ราคา 400 บาท เป็นรายการที่ 35 นะคะ ต่อไปรายการที่ 36 นะคะ รายการที่ 36 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ ดูเนื้อผิวกันได้เลยนะ เนื้อผิวสวยๆแบบนี้นะคะ เปิดแบ่งปันไว้ที่ราคาองค์ละ 400 บาทนะคะ เป็นแบบว่าของเขาเรียกว่า ของแบบเป็น3ห่วงนะคะ เป็น3ห่วงด้วยนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 36 ต่อไปรายการที่ 37 นะคะ รายการที่ 37 นะคะ องค์นี้เนื้อผิวมีคราบลงรักปิดทองนะคะ มีคราบลงรักปิดทองแบบนี้นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 37 นะคะ น้องเปิดแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละ 400 บาทนะ น้องเปิดแบ่งปันไว้ที่ราคา 400 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 38 นะคะ รายการที่ 38 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิม เหรียญนั่งพานอายุครบ 8 รอบนะคะ ปีพ.ศ. 2518 นะคะ เหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมเป็นเนื้อเปียกทองนะคะ เนื้อเปียกทองสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเขียนวัดระหารไร่นะคะ ตัวยันอักขระคมชัดนะคะ เหรียญสวยนะคะ เหรียญนี้นะคะ น้องเปิดแบ่งปันอยู่ที่ราคาเหรียญละ 800 บาทนะคะ เป็นรายการที่ 38 นะคะ ต่อไปรายการที่ 39 นะคะ รายการที่ 39 เป็นสิ่งรูปหัวใจแบบนี้เลยนะคะ เป็นสิ่งรูปหัวใจงาแกะแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะน้องเปิดแบ่งปันไว้ที่ราคาองค์ละ 700 บาทนะคะ เป็นรายการที่ 39 ต่อไปรายการที่ 40 นะคะ รายการที่ 40 เป็นองค์นี้เลยนะคะ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมรายการที่ 40 นะคะ เหรียญนี้เป็นเนื้อเปียกทองเหมือนกันนะคะ น้องเปิดแบ่งปันอยู่ที่ราคาเหรียญละ 800 บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ปิดคู่นะคะ น้องลดให้ทันทีเลยที่ราคา2ลดให้ทันทีนะคะ 200 บาทนะคะ ทุกยอดนะคะ ถ้าปิดคู่นะคะลดทันทีเลยนะคะ ก็ฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องนะคะ และก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ